สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับเนาะ สวัสดีคนมักนกเขาทุกๆ ท่านนะครับ มื้อนี้ก็ได้ทำชานเสร็จแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็รอส่งครับผม รุ่นนี้ก็หกใบครับผม ห้าใบ <laughs> มีห้าใบเนาะครับเนาะ มีสองรุ่นครับผม ชุดนี้มีรุ่น 1,100 ครับ รวมส่งนะครับพี่น้องเนาะ 1,100 รวมส่งสองใบครับ รุ่นนั้นเป็น 1,400 ครับผม รวมส่งครับ มีเฮ็ดพิเศษให้ใบหนึ่งว่าซั่น อาจารย์เพิ่นขอครับ ใส่ลายให้ครับ เอา บ่ได้ว่ากันนะครับ ขอมาก็จัดให้ครับผม มักแบบใดเฮ็ดให้เลยพี่น้อง ก็สิได้ไปแพ็คส่งละครับพี่น้อง รุ่นนี้ ชุดนี้ห้าใบ <coughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้ขึ้นอีกห้าใบครับผม เฮ็ดเป็นชุดเป็นชุดไปเนาะครับ ถ้าเฮ็ดชุดละหลายก็สิช้าเนาะพี่น้อง 3 มื้อ 4 มื้อก็ให้ได้ส่งโลดนะครับ เขามาต่อคิวไว้ห้าใบแล้ว ส่งชุดนี้แล้วแล้วก็สิเฮ็ดใหม่ครับผม คือเก่าล่ะพี่น้อง วิบแวบคือเก่า ท่านใดสนใจก็สั่งเข้ามาได้เนาะครับเนาะ ใส่ให้ครบทุกอย่างเลยพี่น้อง มีถาด มีแนวใส่หลัก นี่ครับผม แนวใส่หลัก แนวใส่อาหาร ถ้วยอาหารเนาะครับเนาะ เฮ็ดพร้อม มีถาดรองพื้นรองขี้ให้พร้อม ครับ เงาแวบเลยพี่น้อง ครบเครื่องครับผม เฮ็ดใส่ให้ครบเครื่องเบิดทุกใบเนาะครับเนาะ ตัว 1,100 นี่ก็มีทางใต้อยู่พี่น้อง นี่เห็นบ่ พื้นเพิ่นคือกันครับ ใส่ริมใส่ลายให้นำครับ ใส่ทุกใบเนาะพี่น้อง นี่ก็ใส่ครับผม ก็ดูมีมิติขึ้นไปอีกอย่างครับผม ถ้าใส่เนาะ รุ่นนี้เป็นรุ่นถักเนาะพี่น้อง ถัก ขี้นกจะบ่ได้ตกนะครับเนาะ ก็ว่าสิไปส่งช่วงบ่ายนี่เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามื้อนี้เป็นวันเสาร์ แต่ว่าเพิ่นสิเปิดบ่น้อ เพิ่นสิบ่หยุดบ่น้อ ไปรษณีย์ส่งบ่ได้แล้วเด้อพี่น้อง เพิ่นว่ามันใหญ่ เพิ่นมาวัด เพิ่นว่ามันใหญ่ว่าซั่น เพิ่นก็เลยบ่ให้ส่งแล้วครับ หลังปีใหม่มานี่ส่งบ่ได้ครับ ไปรษณีย์ ก็เลยได้ไปส่งแบบเอกชนนะครับเนาะ ใบนี้ลายไม้ เป็นลายปีกจิ้งหรีดครับ ครบทุกใบคือกันพี่น้อง เนาะ อันนี้ก็เฮ็ดลายพิเศษที่ว่านั่นล่ะนี่ ครับ เฮ็ดลายพิเศษให้ไป เอาพี่น้อง บัดนี้ก็สิได้ขอตัวเนาะครับเนาะ ท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาได้ครับผม เข้าคิวไว้ได้ ของบ่ได้เฮ็ดไว้เนาะครับเนาะ เพราะว่าต้องสั่ง ก็อยากเฮ็ดอยู่พี่น้อง เฮ็ดบ่ทัน <laughs> เฮ็ดบ่ทันครับผม ก็เฮ็ดงานซุมื้อครับผม แต่ว่าก็บ่ทัน ว่าสิเฮ็ดถิ่มไว้จัก 10 ใบ 20 ใบก็บ่ทันจักเทื่อเนาะพี่น้องเนาะ ไม่ทันเลย นั่นเห็นบ่ คิวก็เข้ามารอเฮาอยู่ห้าใบแล้วครับผม เอาพี่น้อง ก็สิได้ขออนุญาตพี่น้องเด้อบาดนี้ สิได้ไปแพ็คของครับผม โอเคครับ